ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสานและชดี จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ ด่านช่องสงามปิดเงียบ ตามมาตรการตอบโต้จากกองทัพภาคที่ 2 ปรับลดเวลาให้เปิดเพียง 3 วันต่อสัปดาห์ค่ะ เมื่อเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 8 มิถุนายน 2568 ค่ะ ที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรไทยกัมพูชา ด้านช่องสงามตำบลไผ่พัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษซึ่งโดยปกติในวันอาทิตย์ จะมีการเปิดตลาดนัดที่บริเวณตลาดเมืองใหม่ช่องสงาม ที่อยู่ลึกเข้ามาในฝั่งไทยประมาณ 2.5 กิโลเมตร วันนี้ไม่พบชาวกัมพูชามารอที่บริเวณหน้าด่านเหมือนเช่นเคย เนื่องจากชาวกัมพูชารับทราบว่า มีการประกาศเวลาเปิดปิดตามมาตรการจากฝั่งไทย และชาวกัมพูชามีความวิตกกังวลสถานการณ์ชายแดนทำให้การเดินทางเข้ามาจับจ่ายซื้อสินค้าด้านตลาดนัดเมืองใหม่ช่องสงามลดลง ตั้งแต่สัปดาห์ก่อน ที่บริเวณหน้าประตูเหล็กพบครอบครัวชาวกัมพูชา เดินทางมารอเวลาเปิดด่าน มีอาการตกใจไม่ทราบข่าวถึงมาตรการประกาศเวลาเปิดปิดทำให้ต้องประสานหาที่พักในฝั่งไทย เพื่อรอให้ด่านผ่านแดนเปิดให้บริการในวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายนต่อไป โดยมารดาชาวกัมพูชาเผยว่า พาลูกสาววัย 21 ปี เข้ารับการรักษาอาการหลอดเลือดสมองอักเสบ ตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคม 2568 ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบล เมื่อลูกสาวมีอาการดีขึ้น จึงได้พากันเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนา จังหวัดเสียมราฐ ประเทศกัมพูชา ก็พบว่าด่านปิด โชคดีตนเดินทางผ่านเข้าออกด้วยพาสปอร์ตทำให้ไม่มีปัญหาใด ทางฝั่งไทยให้ความเข้าใจและดูแลเป็นอย่างดีทำให้ตนรู้สึกหายตกใจ การปิดรั้วประตูเหล็กหลังพลโทบุญศิลป์ภาคกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ลงนามในคำสั่งที่ 163/68 เรื่องการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารีลงวันที่ 7 มิถุนายน 2568 โดยให้มีผลตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปและให้เปิดเฉพาะวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ซึ่งจากเดิมจุดผ่านแดนถาวรช่องสงามได้เปิดปิดทุกวันเวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาโดยมีเงื่อนไขการผ่านเข้าออกเดิมคือคนสามารถผ่านเข้าออกได้โดยใช้พาสปอร์ตหรือ border pass สินค้าเข้าออกได้ตามระเบียบศุลกากรยานพาหนะผ่านได้ตามระเบียบปรับเปลี่ยนเป็นคนสามารถผ่านเข้าออกได้โดยใช้พาสปอร์ตและ border pass จำกัดการส่งออกสินค้ายุทธภัณฑ์ตามกฎหมายงดการส่งออกสินค้าเพื่อการก่อสร้างเช่นปูนซีเมนต์ยานพาหนะผ่านได้ตามระเบียบและการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้เป็นไปตามระเบียบและหลักสากลนอกจากนั้นยังมีคำสั่งให้ปิดจุดผ่อนปลนเมื่อมีการปะทะบริเวณพื้นที่ชายแดนค่ะ ทานน้ำใจหลั่งไหลคณะสงฆ์พร้อมด้วยประชาชนมอบของให้กำลังใจแนวหน้าชายแดนไทยกัมพูชาด้านเขาพระวิหารค่ะ เมื่อเวลา 11:30 น.ของวันที่ 8 มิถุนายน 2568 ค่ะที่ค่ายพิทักษ์อุทุมพรเขตหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 23 อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษพระครูวินัยทรศักดิ์มนตรีประภัสโรหรือหลวงปู่โชติเจ้าอาวาสวัดศรีสมบูรณ์รัตนารามบ้านหนองแคนตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยพระอธิการไพวันเตชาวโรเจ้าคณะตำบลจานเจ้าอาวาสวัดบ้านจานนำคณะศิษยานุศิษย์เดินทางไปมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคน้ำดื่ม 2,400 ขวดไข่ไก่ 1,800 ฟองเงินจำนวนหนึ่งและข้าวสารอาหารแห้งให้แก่เจ้าหน้าที่ทหารเพื่อลำเลียงขึ้นไปบำรุงกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนของจังหวัดศรีสะเกษพร้อมกันนี้พระอธิการไพรวันเจ้าคณะตำบลจานเจ้าอาวาสวัดบ้านจานได้นำผ้าจีวรที่ใช้ห่มสรีระสังขารของหลวงปู่หมุนทิตสีโลพระเกจิชื่อดังของจังหวัดศรีสะเกษที่ท่านละสังขารไปแล้วร่างไม่เน่าเปื่อยมามอบให้เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ ให้แก่ทหารทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน ซึ่งหลวงปู่โชติได้มอบตะกรุดปัดภัย เพื่อให้ทหารทุกคนนั้นปลอดภัยแคล้วคลาด จากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ จากนั้นได้เดินทางไปมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 224 ตำบลเมือง อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษมอบน้ำดื่ม ไข่ไก่ สิ่งของเครื่องใช้ และได้นำตะกรุดปัดภัยไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน ไว้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ขณะที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโดนอาว ตำบลรุง อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล พร้อมด้วยอสม.ตำบลรุง และประชาชนชาวศรีสะเกษรวมสายทานน้ำใจรวบรวมสิ่งของอุปโภคบริโภค ให้แก่เจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ชายแดนไทยกัมพูชา ด้านอำเภอกันทรลักษณ์พร้อมร่วมกันกล่าวให้กำลังใจว่า สู้ๆในทุกสถานการณ์ ด้านตัวแทนเจ้าหน้าที่ทหารที่มารับมอบ แสดงความขอบคุณต่อน้ำใจจากประชาชน ที่มีความห่วงใยกำลังพลทุกนาย ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้านชายแดนจะเข้มแข็งอดทนดูแลแผ่นดินไทยค่ะ ด้านชาวบ้านแนวชายแดนเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษซ่อมหลุมหลบภัยเตรียมรับสถานการณ์สู้รบชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2568 ค่ะ ที่บ้านโนนดู ชายแดนไทยกัมพูชาด้านเขาพระวิหาร ตำบลบึงมะลู อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษได้ทำการซ่อมแซมบังเกอร์หลุมหลบภัย หลังจากถูกปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ใช้ประโยชน์มานานกว่า 10 ปี ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันหากเกิดเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่จะได้ใช้ประโยชน์ในการเข้ามาหลบภัย เหมือนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วเมื่อปี 2554 ชาวบ้านมีความตื่นตัวต่างออกมาช่วยกันนำกระสอบทรายและทราย ที่ทางส่วนราชการองค์การบริหารส่วนตำบลบึงมะลู จัดหานำมากองไว้ให้ชาวบ้านกรอกใส่ถุง เพื่อนำไปซ่อมแซมหลุมหลบภัย ให้เกิดความแน่นหนามั่นคง พร้อมที่จะสามารถหลบภัยได้อย่างปลอดภัย หากเกิดสถานการณ์สู้รบกันก็พร้อมจะสามารถเข้าหลบภัยได้ทันที นายสมพงษ์ศรีเหลืองชาวบ้านหมู่ 4 ตำบลบึงมะลูกล่าวค่ะว่า มีความกังวลกลัวสถานการณ์ตึงเครียด เห็นรถทหารวิ่งขึ้นวิ่งลงชายแดนตลอด ชาวบ้านแตกตื่นและเตรียมหลุมหลบภัยกลัวจะเกิดเหตุการณ์เตรียมไว้ก่อน เพราะเคยเจอประสบการณ์เมื่อปี 2554 ชาวบ้านจึงเตรียมตัวไว้ก่อนคราวนี้ และเตรียมความพร้อมไว้ก่อน แต่ก็ไม่อยากให้เกิด เพราะชาวบ้านไม่เป็นอันทำมาหากินกันแล้ว อย่างไรก็ตามก็ขอเป็นกำลังใจให้ลูกๆหลานๆทหารทุกนายค่ะ และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ติดป้ายประกาศหน้าด่านเก็บค่าธรรมเนียม เพื่อแจ้งประชาชนเรื่องปิดการท่องเที่ยวผาหมออีแดงชั่วคราวค่ะ เมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 8 มิถุนายน 2568 ค่ะ บรรยากาศบริเวณทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ซึ่งเป็นจุดที่ขึ้นไปชมวิวธรรมชาติและทะเลหมอก บริเวณผาหมออีแดง ชมภาพแกะสลักนูนต่ำอายุกว่า 1,500 ปี สถูปคู่เป็นโบราณวัตถุมีอยู่2องค์ ตั้งคู่อยู่บริเวณทิศตะวันตกของผาหมออีแดง และปราสาทโดนตวน ขณะนี้ได้มีการนำป้ายประกาศเรื่อง ปิดการให้บริการด้านการท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวผาหมออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร และป้ายตัวอักษรติดบริเวณรั้วเหล็ก เพื่อแจ้งการปิดการท่องเที่ยวชั่วคราวให้กับประชาชนรับทราบ นางจิตอาสัญจร หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารกล่าวว่า ด้วยสถานการณ์ความมั่นคงของชายแดนไทยกัมพูชา อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวหลักคือผาหมออีแดง เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในแนวชายแดนระหว่างประเทศ ดังนั้นตั้งแต่เกิดเหตุการณ์การปะทะกันที่บริเวณช่องบก เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา ทางอุทยานจึงมีการระงับการขึ้นลง และจึงมีการประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวผาหมออีแดง ตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคมเป็นต้นมา ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นหลักที่จะเดินทางมาเที่ยวชม เพื่อความปลอดภัยอยากให้นักท่องเที่ยววางแผนเรื่องการท่องเที่ยวอื่น เพื่อความปลอดภัย ขณะนี้ยังคงติดตามข้อมูลด้านความมั่นคง จึงปิดไปเป็นการชั่วคราวก่อน จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น จะได้มีการประกาศแจ้งต่อไป เจ้าหน้าที่ของอุทยานขณะนี้มีหน้าที่ดูแลด้านอาคารสถานและอำนวยความสะดวกเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง และประชาชนทั่วไป ให้สอดคล้องกับแผนปฏิบัติของฝ่ายปกครอง โดยตลอดวันนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ ปกติจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารที่ประจำจุดบริการ การผ่านเข้าออกด่านเก็บค่าธรรมเนียมเผยว่า ตั้งแต่มีการออกประกาศผ่านทางระบบโซเชียลเพจ Facebook อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ประกาศปิดการท่องเที่ยวชั่วคราวทำให้นักท่องเที่ยวทราบข้อมูล และไม่เดินทางมาแล้วผิดหวังเหมือนหลายวันก่อน นักท่องเที่ยวที่ผ่านเข้ามาล้วนมีความเข้าใจในสถานการณ์ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษรับมอบตู้ RVM เพื่อสิ่งแวดล้อม Zero Waste Canteen จากบริษัทไมโครกรีนเทคจำกัด เพื่อการพัฒนาสิ่งแวดล้อม สู่การเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะ เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2568 เวลา 8:30 น.ค่ะ ที่ศูนย์อาหารมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษรองศาสตราจารย์ ดร.ประกาศสิทธิ์อานุภาพแสนยากร อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเป็นประธานรับมอบตู้ RVM เพื่อสิ่งแวดล้อม รับขวดพลาสติกและกระป๋องอัตโนมัติ จากคุณสกลสัตเดล กรรมการผู้จัดการบริษัทไมโครกรีนเทคจำกัด พร้อมเปิดโครงการการพัฒนาสิ่งแวดล้อมสู่การเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวที่ดีอย่างยั่งยืน และการจัดการขยะโรงอาหารด้วยนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม Zero Waste Canteen โดยมีคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมในครั้งนี้นายเดชณรงค์วนสันเทียประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการกรรมการดำเนินโครงการ Zero Waste Canteen กล่าวค่ะว่า โครงการพัฒนาสิ่งแวดล้อมสู่การเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวที่ดีอย่างยั่งยืนและการจัดการขยะโรงอาหารด้วยนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการพัฒนามหาวิทยาลัยให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสอดคล้องกับแนวทางของมหาวิทยาลัยสีเขียว Green University และสนับสนุนการบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบโดยเฉพาะในโรงอาหารด้วยแนวคิด Zero Waste Canteen ซึ่งมุ่งเน้นการลดปริมาณขยะให้เหลือน้อยที่สุดและเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นและเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนานโยบายมหาวิทยาลัยสีเขียวและส่งเสริมแนวคิด Net Zero University เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและร่วมกันผลักดันมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษให้ก้าวสู่ UI Green Matrix World University Ranking ในระดับสากล และเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษได้จัดทำ MOU ด้านสิ่งแวดล้อมระหว่าง 6 หน่วยงานประกอบด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดศรีสะเกษองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเทศบาลเมืองศรีสะเกษและบริษัทไมโครกรีนเทคจำกัดโดยวันนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษได้รับความกรุณาจากคุณสกลสัตเดลกรรมการผู้จัดการบริษัทไมโครกรีนเทคจำกัดสนับสนุนมอบตู้ RVM รับทิ้งขวดพลาสติกและกระป๋องอัตโนมัติพร้อมติดตั้งและเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมตู้รับขวดพลาสติกและกระป๋องอลูมิเนียมรวมถึงการใช้งานและประโยชน์ของตู้ RVM เพื่อเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพและการอบรมเชิงปฏิบัติการที่มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงด้านสิ่งแวดล้อมสู่ความยั่งยืนรองศาสตราจารย์ดร.ประกาศสิทธิ์อานุภาพสัญญากรอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า โครงการในวันนี้นับว่าเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนานโยบายมหาวิทยาลัยสีเขียว และส่งเสริมแนวคิด Net Zero University เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และเริ่มการผลักดันมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษให้เข้าสู่ UI Green Matrix World University Ranking ในระดับสากล ในนามมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษต้องขอขอบคุณคุณสกลสัตเดล กรรมการผู้จัดการบริษัทไมโครกรีนเทคจำกัด ที่ให้การสนับสนุนตู้ RVM รับทิ้งขวดพลาสติกและกระป๋องอัตโนมัติ เพื่อให้บุคลากรและนักศึกษาได้ทดลองใช้นวัตกรรมเครื่อง RVM รับขวดพลาสติกและกระป๋องอลูมิเนียม ที่สามารถคัดแยกและระบุยี่ห้อ ระบุขนาดขวดได้ เป็นการบริหารการจัดการขยะคัดแยกขยะจากต้นทาง โดยผู้ที่นำขยะมาทิ้งจะได้รับคะแนนสะสม เพื่อรับบริการและสินค้าต่างๆ จากผู้ที่ร่วมโครงการ นับเป็นประโยชน์ด้านการรักษาสิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัย และขอให้ผู้เข้าร่วมอบรมได้รับความรู้ประสบการณ์จากวิทยากร และนำไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินงาน ด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ ด้านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ เปิดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ก้าวทันสื่อใหม่ระดับจังหวัด สร้างเครือข่ายใหม่ทันต่อยุคดิจิทัลค่ะ เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2568 เวลา 9 นาฬิกาค่ะ ที่โรงแรมศรีลำดวน อำเภอเมืองศรีสะเกษนายดุสิต สิงห์คีรี รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ก้าวทันสื่อใหม่ระดับจังหวัด โดยมีนายชัยวัฒน์บุญชวลิต ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 2 และนายสุพิชัยลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษนำเยาวชนสื่อมวลชนหอกระจายข่าว KOL ลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษนำเยาวชน สื่อมวลชน หอกระจายข่าว KOL และเจ้าหน้าที่ภาครัฐจำนวน 80 คนเข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ นายสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ก้าวทันสื่อใหม่ระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเครือข่ายกลุ่มคนรุ่นใหม่ และพัฒนาเครือข่ายเดิมให้เป็นเครือข่ายที่มีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญในการสื่อสารข้อมูลข่าวสารไปยังชุมชน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการจะได้ความรู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงในสังคมยุคดิจิทัล ตลอดจนปรับปรุงทักษะเพิ่มทักษะและสร้างทักษะใหม่ให้แก่เครือข่ายเพื่อเพิ่มศักยภาพทางการสื่อสารครอบคลุมความรู้ทั่วไปด้านการสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ยุคดิจิทัลได้แก่การประชาสัมพันธ์ตามนโยบายรัฐบาลการบริหารข้อมูลข่าวสารในภาวะวิกฤตและการสื่อสารประชาสัมพันธ์เพื่อรับมือข่าวปลอมกลยุทธ์การประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้และกลยุทธ์การผลิตสื่อสมัยใหม่ให้โดนใจผู้รับตลอดจนกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์และการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านนายดุสิตสิงห์คีรีรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กล่าวค่ะว่าโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ก้าวทันสื่อใหม่ระดับจังหวัดในระยะเริ่มต้นจัดการสัมมนาขึ้นทั้งสิ้น 37 จังหวัดในเดือนมิถุนายน 2568 เพื่อปรับปรุงทักษะ Reskill การเพิ่มทักษะ Upskill และการสร้างทักษะใหม่ New Skill ในกลุ่มเครือข่ายเดิมพร้อมสร้างเครือข่ายใหม่ในกลุ่มเยาวชนให้ทันต่อยุคดิจิทัลเพื่อเป็นเครือข่ายที่มีคุณภาพของกรมประชาสัมพันธ์ขยายข้อมูลข่าวสารนโยบายรัฐบาลไปสู่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้เกิดจากการผลักดันของนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาทักษะด้านการประชาสัมพันธ์ให้เครือข่ายเดิมและสร้างเครือข่ายใหม่จึงได้มอบหมายให้กรมประชาสัมพันธ์ในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านการประชาสัมพันธ์ดำเนินการจัดโครงการขึ้นสร้างเครือข่ายที่มีคุณภาพทำงานร่วมกันกับกรมประชาสัมพันธ์ให้มีองค์ความรู้ทักษะด้านสื่อสารมวลชนและการประชาสัมพันธ์ที่จะทำให้ทุกคนสามารถที่จะเป็นสื่อสร้างคอนเทนต์ชี้แจงข้อเท็จจริงข่าวจริงข่าวปลอมผ่านเทคโนโลยีที่ทันสมัยเป็นพลังสำคัญในการสื่อสารเพื่อประเทศต่อไปค่ะ และจังหวัดศรีสะเกษเปิดการแข่งขันกีฬามวยปล้ำและกีฬามวยปล้ำชายหาดชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2568 ค่ะ เมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 7 มิถุนายน 2568 ค่ะ ณ โรงยิมกันทรารม โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้มอบหมายให้นายสุกิจเหลืองสกุลไทยปลัดจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬามวยปล้ำและกีฬามวยปล้ำชายหาดชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2568 ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 7-14 มิถุนายน 2568 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์พันจ่าอากาศโทพิทยาสันตวงศ์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตศรีสะเกษและประธานกรรมการบริหารประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมด้วยดร.รัชนีวรรณ สันตวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษนายวิสุทธ์ตั้งวาริธรนายกสมาคมกีฬามวยปล้ำแห่งประเทศไทยนายมานพันธ์อังคสกุลเกียรติรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนายชนินคุ้มใหญ่โตผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษนายสฤษดิ์นาควารินอุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษดร.กัลยาณีธรรมจารีนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธี ในการนี้มีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 79 ทีมประกอบด้วยนักกีฬาเจ้าหน้าที่ทีมและผู้ตัดสินกีฬารวมทั้งสิ้น 1,506 คนและการแข่งขันแบ่งออกเป็น 9 ประเภทประกอบด้วยประเภทเกรโกโรมานชายประเภทฟรีสไตล์ชายประเภทฟรีสไตล์หญิงประเภทชายหาดชายประเภทชายหาดหญิงประเภททัชเวสไลท์ชายประเภททัชเวสไลท์หญิงประเภท control เวสไลท์ชายและประเภท control เวสไลท์หญิงรวม 98 รุ่นน้ำหนัก 101 ด้วยความเชื่อมั่นของชาวจังหวัดศรีสะเกษว่าคุณค่าของเกมที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เหรียญทองเหรียญเงินหรือเหรียญทองแดงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของผู้ชนะแต่อยู่ที่มิตรภาพและน้ำใจนักกีฬาที่เกิดขึ้นในเกมการแข่งขันทั้งนักกีฬาผู้ฝึกสอนผู้ตัดสินตลอดจนผู้ชมทุกท่านอันมีสโลแกนว่ามิตรภาพยิ่งใหญ่เหนือชัยชนะการจัดการแข่งขันในครั้งนี้คณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬามวยปล้ำและกีฬามวยปล้ำชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยได้รับความร่วมมือและสนับสนุนอย่างดีจากองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนคณะกรรมการและบุคลากรทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การดำเนินงานจัดการแข่งขันมีความสมบูรณ์พร้อมสำหรับการเป็นเจ้าภาพซึ่งจะสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดศรีสะเกษโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อสร้างความรู้สึกที่ดีให้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกคนมีความประทับใจภายใต้คำขวัญของการจัดการแข่งขันที่ว่ากีฬาคือพลังแห่งมิตรภาพจึงขอเชิญชวนไปชมและเชียร์การแข่งขันกีฬามวยปล้ำและกีฬามวยปล้ำชายหาดชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2568 ในระหว่างวันที่ 7-14 มิถุนายน 2568 ที่จังหวัดศรีสะเกษและสำหรับรายการที่แข่งในวันนี้ดร.กัลยาณีธรรมจารีนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษได้มอบเหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญทองแดงให้แก่นักกีฬาเด็กรุ่นจิ๋วรุ่นเล็กที่เข้าร่วมในการแข่งขันวันนี้ด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 0854950835
เลิกเหล้าได้3 เดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือมันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอ แถมยังอ้วนลงพุงจนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
เลิกได้นะก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่3 เดือนเองหน้าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี คือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามา3 เดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้อง3 เดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่3 เดือนเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย